เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆนะผู้ชมไม่เลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ Civic Dimension ปี ศูนย์สอง นะปี ศูนย์สอง เครื่อง หนึ่งจุดเจ็ด เกียร์ออโต้ครับ เครื่องดีเกียร์ดีใช้งานได้ปกติ ตัวสีมีตำหนิริ้วรอยบ้างครับ สีต้องเก็บนะครับ ตามรูปตามสภาพนี้เลย ราคาถูกๆนะครับ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย บาทครับ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสีก็ขี่ใช้งานคุ้มๆ ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เล่มเอกสารชุดโอนมีครบนะครับ ราคานี้ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ พิกัดดูรถอยู่โรบินสันสุพรรณบุรี เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย สามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้เลยครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของ ไม่ใช่นายหน้า เลขไมล์อยู่ที่ สามแสน กว่าๆเบาะหนังครับ มีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัส เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า ห้องโดยสารสมบูรณ์ครับ เดิมๆ เบาะด้านหลังมีปีกนิดหน่อยครับ ตามนี้ครับ สนใจติดต่อเข้าไปได้ คานหน้าสวยๆนะครับ ไม่มีรอยชน พิกัดดูรถโรบินสันสุพรรณบุรีครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ